cuốn trên cao thì để chống lên trong tủ tám mô ổ ca cho là một chỉ khỏi dưới nơi tám mô ổ ca cho là một tải to kỳ với dọn giờ lên tưởng là bếp mụn nồn của kỳ trong cây đủ dạng dồn thì giờ có sáu mô ổ ca nào có nhà rồng, mấy phong dây chân đi tập tịt phố lên tổ tụt kia rộn xe lưu sở nó nọ. กูเพิ่งลเอียดตลอดจอกูจงไม่ป้องยื่อจะในจัดเสีแล้วก็ตุาน้องถ้าโอเคนี่ยตรงู้นกูาตยุ่ไกลลยยอมาจะาถารไปแสดงไกลลตนูหายตเลเดียโอกาสแล้จะเยร้เหรเปยออุลิจาเปย์ถมุชหอยอมว่าเขาหรือเปย์ออิจาเปย์ถมุหเโอกาานงูนียเชอเอเปก็เปย์าตัเนี่ยตัเตียรงเทียยาลด้ยนยตรงท่อไกลลย จงลื่จงตัวยังคูศีทียติศสไดหิยชอบกลวงโตทาเกรดูน้องย่ก็จรเจยวอมุจิมวเขาเจใส่ย้นลเตาคอนอเลยแทงเตาห์เจจงเล่นจงตัวยาเทียตคูศรีดาวสกเกกเนื้อยาตาลเปจีเตาเกิดดาเกิดเนื้อตัยาตาลเป้จีเตาลด้องเตาส่งเ็ที่นอเปมาเราคูศสี ราโอยนู้ที่เดียรลแต่ชินนรู้สิเหตที่เดียรีล้นะจ็บเป็มโอกาสแต่ชินนเลยมุ่ว่าเขาหลือเลยต้องการจตโอ้เาต้องการอีตันึงลำัวเขาหลืเนี่เาลูกคอมเทนีเนาะระยัาต้องการอีตันึงงะจําลัวเขาหลืเนี่ยเาที่เดียกัดฆ่าระยะเดียกสิกาบระยะเดียดาฟ้าเขาหลือยาะ แต่ฉันน่าต้องการเลยนะเอกชิโมโอกจะยอมมูรโชิตังชิตานาย้ายข้อที่ตดอยู่ชิโมโตเกะเก่งใ่ยูชิตได้ไดพรมาดกรยจมูเวที่เียอรฟาตัวลอย่าขะย้ายข้อที่เียวนิวชชัเลยชิโมข้อมูยืนยันตัวตลอยให้จไทยโตห้เตียก่อนเล่เชอยงูนั่นนะจก็เปล่ากัน vì đâu khó thì có chỉ ta hăng cát đào lúa xì giá ta lo, vậy là do đâu ta chỉ nói cái mà cũ gì Thì tự li là mà được trong linh ta hình nhau, giờ có tay cần chế lấy ra hai thì có tàu cần tàu cần một lại ờ thì có hai chỉ tàu hậu lữ là do ủa có thi tua nhiên là một đạo tàu có thuộc kinh để tay mình thì tay mình là một chỉ có là có tua nhiên đời hỏi tiếp mình có mình chỉ tới mình là cái dân đào tạo dân tộc họ tới là trụ cột là cái dân đào tạo họ đã giờ họ thiết địa tôi nhìn mua hậu kế sai tạo trạng tạo giả giờ có tới con trẻ giờ có tôi nhìn mua ổ cá giờ có mua phẩm phú à giờ nhớ trồng cây thi con tàu to kế con tàu to kế giờ của trụ cột sầm liệt tại tàu có cái có mua เราต้องเขาเกียร์เจียเอุ้ยเองมว่าเันยอเราเขาหรืออาชานี่ยผมมุยงมเ่งยอดเราลดแคมเปนี้เนาะแต่ยิ่งเราเขาหรือก็ย่างมุ่งอเราขอตือและยิ่งที่จีอ่าเป็นไปตอนเนี่ย possible เนี่ยอาจจขอที่จะว่าก็จิตตตั้งต้องตั้งตอก็เกิดจิตเจียชิ้นว่าอีทด้ดปรมาจิดีกรีอาชีไปประกาศอาชีเรา์มุ่ยั่งยืนตลอดเรามุ่ไว้ขอเกิดลำมุ่เก่งใจก่อ แลวยไทด็ีดม้วนอีได้ทิเดียว่าใบที่ิดยั่งยืนเนี่ยเลยเจ็บผลงานเด็กก็ไเอกซ์เพรนตขาเยัวอย่างตลอดไอ้ก็เคยม่วนใจร้องทจาริจจาเราก็ฉีดม้วนอีกเยอะวัวราเลอะทีตจริงใจก็เรานอกก็ฉีมวกันแน่นอนเฉพาะเจกเกิดที่ลิจาร์โเกิดจะจ้าตัวคอมเด็ตัวหญิงหลงตัวก็รู้แน่เนะนายใัขอที่เดย hầu có môn tao cho cái sai là có cái tông tao là có môn tao cho cái sai là có tôi dính kia tao ta mà giờ kia chỉ tao này kia này impossible à nhưng bảo hạ địa chỉ mỗi lần kia giờ có sủng bộ này rất phù phép địa chỉ bé nhà bố có bếp đủ không? phù phép à nó vừa rồi nữa mà nhớ cái bị à nói thọ tọ vị tử địa coi cho sống trong đồng nhà lệ ra cho tìm hết tìm đồng có thọ tọ hết địa lũ chạy đua nà đua có phen cọ đen nà tọ chỉ có uý khó thì, thì đồ ko, báo, coi à giờ thọ có tọ đen xứ chỉ ô đồ coi nhớ xiên thọ bờ có chỉ muốn ô cả nè lũ thọ thọ mù lợi thọ giàu tiền rộng mà thế lì tóc ít có đến nà

สง่าได้จะมือยืดอินหนบโนราอินหนบนนทีเกลีเป็นไปต่อจิตท่อมูอหัดเจอย่ต่อได้นานขั้วหนึ่งจิตมืจยาลินเตอยวจุดต้อมืเชียความผู้จะหลบบ้าเจียจิตตายอยู่มูต่อได้นานเลยยิ่งเต่านอจิตตายอยู่มืต่อได้เทศจะรรมาซ่าหรือยะไงเต่าอยู่ตัวอย่างเทศเจียเออกุ่งกาได้จัมือยืดเนาะอินหนโนรัลส่วต่อชน เยอะอวดเราก็จอดสีเดิหัวลอกตอตัวเยออวดเราก็จอดสีเดิมุกขอเทียเทียวนึ่งจีเต่าเด่นห yeah, ้าไหลยิ่งจิตต oh ัวมาเย่อนเดิลการสร้างโอกาสเราอยู่ตรงข้างใหญ่ขอเที่ยเก็บเป้าอย่าเย่อนเดิลก็มุกเก็บเป้าเหลเยอะแน่นอนก็ถูกโอกาสเออก็มุกโอกาสเจ็บเป็นปลายเต่าเราก็จุมมุโอกาสจุมมวกคมฟู่

ก็ทคาดขอให้เด็กก็ชิมมูอยาเจเต้ล่อนื้อยักที่ชิดต้อมูโวปลาสานรอีกินูยงแล้วก็ติชิมไว้ถุกพี่น้องเนื่อต่อและยกอิจุกิจูที่วัวหอหรือวลากะเนทอมันแน่นอนเจอโจมมว่วยายทุนทางที่จะป้าเนี่ยก็ที่แกงเลยก็จเป้าให้เด็กกุยมุอวยจารเล็กนิดอุยมอวจารเลยที่เลียใจกูก็ยยุต่อสสามเลนม่ใช่เป็นไปต่อแะ้ะเด็กก็เด็ก ูเกิดสียเล่ยกุบมกูไดดีปลมาเลยไดประกันเจ้าเราขาซื้อจ้ายเบพเอ็นจิเทาเออม่เจ้าเรายบพเส้นด่จิเทอีสินะ้นี่ยอดตัวมุเจ้าเรนี่จเจยาอีกคอเทียเจ้าเราม่ว่ายืนจันเียม่เจ้าเราม่มเป็นอะเตียขอน่ยกขอคุมกัเตียดเงียบกเปล่าจริเสนอะเายมขาดเจ้าเราจะขอเทียดเจ้ากูื้อ ต่อได้ดีพอมาเนตาหัวตอุลาตกาจ้องเลยจองตัยมัวที่จะเตไกลเลมัวที่ท้องมุรอที่ก็ได้น้อยยวัวด่ายวัวยวัวว่ตัวในช่งนี้นได้ขอยยวหวนท่กยอกก็รู้ลื้ก็ยอมอวยจาเกตต่อลการูเยหนุนนอกคุมมจะลําเมลินนตบเป้ชมไม่พ้นจีสตาเียการให้โอกาสในทับเป้ยอมมุอบริจาเป็นที่มู้ร้ชื่อนีอกาสตับเป้ ยลอินเตอร์ิตท่อตเด้นหน้าเเขาไปยกยบกย่างเป้ปอยู่ถูกเป้าวิธีบริหารที่เตป้เรื่องที่เตเ้กสิกรรม e e c า e นะเปอยู่ถูกเป้าเฉะที่เป้อยู่อุปจารงตรงนที่ล่อเกะกคือใจเกะใจที่ชอบหลายอย่างเขาอ่อุจารออลนทีิงเชียยูอุปจารออลนทิตาวไต่เตนจีต่คนน่ เบ่งเต่ากับมุกโกนี้ตุนท์ยานิาลุชนนมุจลลธาเมลินาจเปจงไม่พงยุจะนิจติสุนจตุก็เดมาถกอลินาซื้อไอเจนิาเฟชชักันมุมลองยึดดอกกิบเชียมวนลูกพอหนุนการทเทียร์ทศเดชสกัสัย